ทีมของคุณเป็นฝ่ายแดนกดจะได้เล่นฟาร์มสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ติดตามทุกท่านเลยนะครับทีนี้ตอนเข้าสู่ชนะของไก่กุืมเสียงแหบเสียงแหมเหมือนเดิมแดนมุลาดโอ้เหนื่อยใจเล่นอย่างโล่แดนมุลาดเลยแถวเชื่อเถอะยังไงก็แหลมแหลมมล้วนะจ๊ะ ไปไหนนอ้องไปไหนนอ้องไปไหนนอ้องลังแกมเมดไม่จำเป็นต้องฆ่าทุกคนท่าทีของเราก็าคือแค่นี้แหละ ยุ้ยยุ้ยน่าจะมาละแต่ก็ตีป๊อกก่อนละกันยุ้ยุเจ็บจรเลยครับไปแล้ะจ้าอยู่นานไม่ได้อันตรายตามมาเป่าตามมาไหม เยโดดมาในตรงนี้ตกใจหมดเลยครับว right, ิววิวววูย่เียบดอันน่ลบใครจะมา ใครจะมาใครจะมากันบนเย้ยปรับปับปับมาถึงหายสามเลยงงไปดิ <laughs> มีคนหิวว่ะล่อจานมาจานมาสวัสดีครับมีคนหิวอะครับป้ามาปาไม่มีเลือดไม่เล่นไม่มีมนาด้วยอะไรวะขอละหน้าที่ของเราคือ งนี้แหละไปล่างไปบนไปล่างไปบนนีแค่นี้แหละ,หละว่ากูเห็นย้อนว่ะทักทายย้อนหน่อยละกัน And and in the the camps. Camps from the sea and burn them all, no retreat. It's killer, get eat and get buried with the seeds, but that makes me feel free. Hella focused on my dreams. I got habits, they're established. I'm doing things a bit, manic, but I can handle it. Juggle this, juggle that. Struggle here, lose some cash, winning, lose, make it back. You can choose your own and pack, and good fast, nothing fast ever me push but attack every day like it's my last. Push the pedal to the gas, burn the fuel that I have. Like. ใครเอาดักไปปล่อยกลางว่าวคตมิ่งโคตไรประโยชน์อ่ะปล่อยเรนอื่นดีกว่าเฮ้ยก็ไม่ได้แตกสามทางเจ้าไหมไม่ได้แตกสามทางต้องปล่อยเรนกลางประโยชน์ อ้าวสิงเพื่อนสิงเพื่อนสิงเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็ยนสิงเพื่อนเหรอเห็นนะจ๊ะพลาดก็อย่างนี้แหละ Responsible to try to make all the impossible go flip to probable. This life is not something. This option optional is got its obstacles, but it's a gift. So don't miss out on your chance to be free. I take my found risky wins. I take it straight to the chip. I don't lose, I always win. Cause any losses is a I got a different engine. Wanna go, I'll go again. I'm on the chase while they run and Call the plays that are coming. Turn a profit out of nothing, like a profit up and coming. Taking shots, I'm always gonna win. We hope we have a couple of a There's no retreat, burn the boats on the shore till they're buried underneath going Forget the past out of desperation, other people born You can last, there's no retreat, don't believe. You got it, you. you can do anything that you think that you need, don't be scared, don't succeed. I'm not playing. โลไหวป่าไม่น่าไหวอ้ยพลาดก็เสียเขียวหรอกไม่อยู่ไม่อยู่ด้วยไม่อยู่ด้วยหรอก กาเมดคุณมันรุนแรงเกินไปดูด้วยไม่ได้ <c oughs> ทําคลิปยอยู่แล้วบากวนเด็กๆก็ใกล้นะคุกุยโ่โถ่โถ่เด็กเกียว

บนเพื่อนบนท m ไร k e ไ m ท i k e ทำอะไรมาแล้ว i ปิดเย

ไม่ทันและเคียวไปไหนวะเนี่ยกูเซตเคียวไปเฮ้ยอ๋อเมื่อกี้ไม่ได้เซตไว้นี่ลืมขอโทษครับลืมครับหมด,ดไปพี่เล่นขนาดนี้แล้วเนาะกันไม่ไหวหรอกคนเดียวอะ

<Sit> <Sans> one else and I do not need your help I was told to show not tell I don't ever doubt myself I can count on no one else and I do not need your help I was told to show now I had one you โอ้ยมีพีได้กับได้แก่ไอร่อกแล้วว่ะเป็นพระเอกตายตอนจบตันขอรออสักวันจะเป็นไรไปใช่ไหมครับก็ถือว่าตึงเกมนี้เล่นไม่กี่นาทีเลยสิบเก้านาทีไม่สึงสามคนตัดต่อก็ผมเีงคนตัดต่อโอ้โสโฟกัสเอมิลี่ใจยอดศูนย์สิบ ท่านเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับนอนละใช่ไปน,นอนละบ๊ายบายเจอกัน